สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานซอฟต์แวร์ CADian Professional นะครับ จากหน้าจอที่ท่านเห็นนั้น ท่านจะเห็นว่าเครื่องมือการใช้งานของซอฟต์แวร์ CADian Professional นั้น ก็ใกล้เคียงกับซอฟต์แวร์ AutoCAD ในเวอร์ชันปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดถนัดการใช้งานซอฟต์แวร์ AutoCAD ในเวอร์ชันเก่า CADian สามารถที่จะปรับเปลี่ยน interface ให้กลายเป็น Classic Interface ได้ ซึ่ง Classic Interface ของ CADian นั้น ก็คือการที่ปรับเปลี่ยนหน้าจอการใช้งานของ CADian ให้เป็นเหมือน AutoCAD ในเวอร์ชันเก่าๆได้นั่นเองนะครับ อีกทั้งท่านยังสามารถที่จะโยกย้ายเครื่องมือของท่าน ตามที่ท่านถนัดการใช้งานได้อีกด้วยนะครับ การเขียนแบบด้วย CADian นะครับ ก็เหมือนกับการใช้งาน AutoCAD ก็คือเราจะมีคำสั่งเครื่องมือเขียนแบบพื้นฐานที่เหมือนกับของ AutoCAD ให้ใช้งานนะครับ เช่นคำสั่ง Line นะครับ คำสั่ง Rectangle นะครับ คำสั่ง Circle อีกทั้งในส่วนของ Command Line นะครับ Command Line ด้านล่างนี้นะครับ ก็ยังเป็น Command Line เดียวกันกับของ AutoCAD ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นคำสั่ง L Enter นะครับ ก็คือการเรียกใช้ Line นะครับ การใช้ rec ก็คือคำสั่ง Rectangle นะครับ หรือคำสั่ง arc นะครับ ก็คือคำสั่ง arc นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน Command Line ได้เหมือน AutoCAD ด้วยเช่นกันนะครับ การเซฟงานของ CADian นะครับ CADian สามารถที่จะเซฟไฟล์งานเป็นไฟล์งานเดียวกับของ AutoCAD ได้โดยตรง ซึ่งสามารถเซฟได้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองพันสิบ จนถึง Release สองจุดห้า เลยทีเดียวนะครับ AutoCAD ในปัจจุบันไม่สามารถที่จะเซฟไฟล์งานที่ต่ำกว่าเวอร์ชัน สองพันสิบ ได้แล้ว ถ้าหากว่าท่านมีการใช้งาน AutoCAD เพิ่ม ก็จะถูกบังคับใช้ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน หรือถ้ามีการอัปเกรดบางเครื่องบางแผนก ก็จะถูกอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันด้วยเช่นกัน และถ้าหากว่าโดยส่วนใหญ่ Office ของท่านใช้ AutoCAD ที่ต่ำกว่าเวอร์ชัน สองพันสิบ นั่นเท่ากับว่าท่านจะมีปัญหาในการเปิดไฟล์ข้ามเวอร์ชันของ AutoCAD อย่างแน่นอน ซึ่งจะทำให้ท่านต้องอัปเกรดเวอร์ชันของ AutoCAD ของท่านให้เป็นปัจจุบันทั้ง Office ด้วยเช่นกัน แต่สำหรับ CADian นั้น CADian สามารถที่จะเซฟไฟล์งานเป็นไฟล์งานของ AutoCAD ได้ทุกเวอร์ชัน นั่นหมายความว่า CADian สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ AutoCAD ที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันของ Office ที่ท่านใช้อยู่ได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ การเปิดไฟล์งานของ CADian นะครับ CADian สามารถที่จะเปิดไฟล์งานของ AutoCAD ได้ทุกเวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ดับเบิลยู จี ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู เอส ดี ดับเบิลยู เอฟ ดี ดับเบิลยู ที ซึ่งเป็นไฟล์งานที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ผมจะสาธิตในการเปิดไฟล์งาน ดี ดับเบิลยู จี ให้นะครับ ก็สามารถเปิดได้อย่างไม่มีปัญหาเลยเช่นกันนะครับ หรืออย่างถ้าเป็นไฟล์ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ก็สามารถเปิดได้อย่างไม่มีปัญหาเลยเช่นกันนะครับ การปรับเปลี่ยนมุมมอง สอง มิติของ CADian นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานเหมือนของ AutoCAD ด้วยเช่นกัน ดังเช่น ถ้าผมเลื่อนปุ่ม scroll ของตัวเมาส์นะครับ ขึ้นจะเป็นการซูมเข้า แต่เมื่อผมลากเข้าหาตัว นั่นคือการซูมออกนะครับ หรือถ้าผมกดปุ่มเมาส์ที่เป็นปุ่ม scroll bar นะครับ ลง มันก็เป็นการ pan นะครับ เป็นการ pan view นั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกับของ AutoCAD ทุกประการนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนมุมมองแบบ สอง มิติ สำหรับการปรับเปลี่ยนมุมมอง สาม มิตินะครับ CADian สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมมอง สาม มิติ โดยการใช้เมนู View นะครับ แล้วก็เลือก Viewpoint Present เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมอง สาม มิติตามค่ามาตรฐาน ไอ เอส โอ นั่นเองนะครับ อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองแบบ Dynamic ได้เช่นกันนะครับ โดยแบบ Dynamic ก็คือการปรับเปลี่ยนมุมมองโดยการที่เราหมุนแกนได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ว่าจะให้แกนนั้นขยับไปกี่ point กี่องศานั่นเองนะครับ จะซูมเข้าซูมออกก็สามารถทำได้เช่นกัน การปรับเปลี่ยนมุมมองโดยการใช้เมาส์นะครับสำหรับ CADian Professional ก็จะแตกต่างกับของ AutoCAD นะครับ ของ AutoCAD นั้นมุมขวาด้านบนจะมี Area ที่เป็นวงกลม และด้านในมีรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์อยู่นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะใช้เมาส์ในการหมุนปรับเปลี่ยนมุมมองภายใน Area นี้เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับ CADian CADian จะใช้ปุ่ม Shift และปุ่ม scroll ของเมาส์นะครับ โดยการคลิก ไม่ใช่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ แต่เป็นการคลิกนะครับ อันดับแรกเลยให้เรานำเมาส์นะครับ ไปอยู่ใน Area ของชิ้นงานของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Shift นะครับ และกดปุ่ม scroll นะครับ เราก็ทำการหมุนดูได้อย่างอิสระนะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือการหมุนดูแบบวงกลมนะครับ ซึ่งไม่เอ่อมันจะไม่อิสระเหมือนแบบเมื่อสักครู่นี้ แต่ว่ามันจะเป็นการหมุนดูแบบวงกลม โดยการที่อันดับแรกให้เราเอาเมาส์นะครับ ไปอยู่นอกชิ้นงาน หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Shift แล้วก็คลิกตัว scroll bar นะครับ แล้วก็ทำการหมุน เห็นไหมครับว่ามันจะหมุนได้แต่เป็นแนววงกลมเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะหมุนดูแบบอิสระเหมือนเมื่อสักครู่นี้ได้ อันนี้แบบหมุนดูเป็นวงกลมนะครับ อันนี้แบบอิสระนะครับ สำหรับการเขียนแบบสามมิติของ CADian นะครับ อันดับแรกเลยให้เราทำการเปลี่ยนมุมมองนะครับ ให้เป็นแบบสามมิติก่อน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเราจะใช้เป็นแบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้เครื่องมือนะครับในการวาดรูปชิ้นงานของเรา สมมุติผมใช้ rectangle นะครับ หนึ่งชิ้น และ circle อีกหนึ่งชิ้นนะครับ การใช้งานคำสั่ง extrude ของ CADian นั้น ก็เหมือนกันกับของ AutoCAD ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Ribbon Menu ของ CADian นั้นจะไม่มีคำสั่ง extrude ให้ใช้งาน เราสามารถที่จะเปิดใช้งานคำสั่ง extrude โดยการที่มาในส่วน area ว่างๆของ Ribbon Menu นะครับ ทำการคลิกขวามาที่ CADian นะครับ แล้วมาในส่วนของ Modeling นะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้งานคำสั่งสามมิติของ CADian มาใช้งานนั่นเอง ส่วนการใช้งานนะครับ เราก็มาคลิกไอคอนที่ชื่อว่า Extrude ตัวนี้นะครับ หลังจากคลิกแล้วให้เรามาเลือกชิ้นงานที่เราต้องการจะ Extrude เมื่อเลือกชิ้นงานแล้วทำการกด Enter นะครับ หลังจากนั้นเป็นการกำหนดความสูง ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เมาส์ในการกำหนดความสูงได้เอง แต่ส่วนใหญ่เรามักจะใช้ Command Line นะครับในการกำหนดความสูงเพื่อความแม่นยำ สมมติผมต้องการ Extrude ให้มีความสูงที่ห้าหน่วยนะครับ ดังนั้นผมก็กด Enter ก็จะเห็นว่าชิ้นงานนี้จะถูก Extrude ขึ้นมาที่ห้าหน่วยนะครับ หรือเราสามารถที่จะใช้ Command Line ในการ Extrude ซึ่งเป็น Command Line เดียวกันกับของ AutoCAD ก็คือ ext นะครับ แล้ว Enter หลังจากนั้นทำการเลือกชิ้นงานนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมจะทำการ Extrude วงกลมนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็ทำการกด Enter นะครับ หลังจากนั้นก็กำหนดความสูง อ่ะผมให้มันสูง สิบ หน่วยเลยแล้วกันนะครับ แล้วกด Enter CADian ก็จะทำการดึงนะครับ วัตถุของเราไปสามมิติ ซึ่งมีความสูง สิบ หน่วยขึ้นมา ซึ่งมันก็เหมือนกับของ AutoCAD นั่นเองนะครับ อีกทั้ง CADian ยังสามารถ render ดูพื้นผิวแบบ สาม มิติได้เหมือน AutoCAD ด้วยนะครับ โดยการที่อันดับแรกทำการเปิดนะครับไอคอนที่ชื่อว่า render rendering นี่นะครับ หลังจากนั้นก็มากดไอคอนที่ชื่อ render ที่เป็นรูปกาน้ำตัวนี้นะครับ CADian ก็จะทำการ render พื้นผิว สาม มิติให้เราเห็น หรือเราสามารถที่จะใช้ Command Line นะครับ โดยใช้คำสั่ง render ได้ด้วยเช่นกัน R E N D E R นะครับ render แล้วก็ enter CADian ก็จะทำการประมวลผลพื้นผิวแบบ สาม มิติให้เราได้เห็นเหมือนของ AutoCAD ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือเสริมของ CADian Professional นะครับ ซึ่งเครื่องมือเสริมของ CADian Professional นั้นจะประกอบด้วยสิ่งสำคัญดังนี้ครับ คือ QuickCal นะครับ ใน QuickCal เนี่ยก็คือเครื่องคิดเลขที่จะช่วยวิศวกรในการเขียนแบบต่างๆนะครับ ให้ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาของอการที่เราจะต้องมาตั้งสูตรคำนวณเองนะครับ หรือการที่เราจะต้องไปหยิบเครื่องคิดเลขมากด ซึ่งใน QuickCal เนี่ยก็จะช่วยลดระยะเวลาตรงนี้ให้กับผู้ที่เขียนแบบด้วยนะครับ ส่วนต่อมาในส่วนของ OleLink นะครับ OleLink จะเป็นการที่เรานำไฟล์จากภายนอกนะครับ มาใช้ร่วมงานกับการเขียนแบบของเรา อย่างเช่นไฟล์ Excel เป็นต้นนะครับ อีกตัวอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ eTransmit นะครับ eTransmit เนี่ยจะเป็นการเซฟงานในในรูปแบบที่มีการดึงไฟล์ที่มีการลิงก์ถึงชิ้นงานของเราเข้ามาไว้รวมกันนะครับ ในที่ที่เดียวกัน แล้วเวลาการที่เราจะเซฟงานไปใช้กับเครื่องอื่นนะครับ ไฟล์ตัวนี้เนี่ยก็จะติดไฟล์งานของเราไปด้วย ซึ่งก็จะจะช่วยลดอ่า error ในส่วนของการที่เรามีการลิงก์ไฟล์ต่างๆนะครับ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ใช้ระบบ eTransmit เรา copy ไฟล์ของเราไปไฟล์เดียวเนี่ยเราไปเปิดที่เครื่องอื่น มันจะทำให้อ่าอีกเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์ที่มีการลิงก์ถึงไฟล์งานของเราได้ ก็จะทำให้งานของเราเนี่ยไม่ครบถ้วนและสมบูรณ์นะครับ และหัวใจสำคัญของซอฟต์แวร์ CADian นะครับ ที่ทำให้ซอฟต์แวร์ CADian นั้นเป็นที่นิยมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก นั่นก็คือคำสั่งการ Import ตาราง Excel เข้ามาในแบบงานของเรา ซึ่งมันจะต่างจากการใช้ Only Link อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมันจะต่างจาก Only Link อย่างไร เรามาดูกันนะครับ ในส่วนแรกให้เราเตรียมตาราง Excel ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ซอฟต์แวร์ CADian และให้เราเลือกคำสั่ง Excel Import นะครับ เมื่อหน้าต่าง Excel Import โผล่ขึ้นมาแล้ว ให้เรากลับมาที่ตาราง Excel ของเรา และให้เราทำการครอบพื้นที่ตารางที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็เพียงแค่คลิกขวาและ Copy หลังจากนั้นก็กลับมาที่ CADian ของเรา และเลือก Rec Draw นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือก Area ที่เราจะเขียนตารางลงในชิ้นงานของเรานะครับ CADian ก็จะทำการเขียนตารางของ Excel ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ และสิ่งที่ได้ก็คือ ตารางเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง line ธรรมดานะครับ ท่านสามารถจะ edit จะแก้อะไรก็ได้ รวมถึงคำสั่ง text ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น text ธรรมดาธรรมดานะครับ ท่านสามารถที่จะแก้ไขอะไรกับ text ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นระบบ Only Link นั้น ท่านไม่สามารถทำแบบนี้ได้ และการทำตารางด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะช่วยให้วิศวกรที่จะต้องเขียนรายการผ่านอะไรชิ้นงานที่จะต้องใช้กับชิ้นงานของท่านเยอะๆๆๆแบบนี้นะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ